สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Page กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ดิฉันนางสาวอุดมลักษณ์สายสมบัติ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หอประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พาทุกท่านมาติดตามภารกิจสำคัญของท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณพิชัยชุนหาวชิระ และนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ในวันนี้นะคะภารกิจของท่านทั้งสองก็คือการลงพื้นที่ร่วมประชุมส่วนราชการและก็เอกชน ประเด็นการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดรับฟังปัญหาในการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็วิสัยทัศน์และแนวทางในการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ช่วงนี้นะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการและส่วนของภาคเอกชนจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้มาถึงแล้วนำพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ
ขออนุญาตกราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี นะครับท่านพิชัยชุนหวชิระนะครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจิราพรสินธุไพร
การถ่ายทอดสดตอนนี้ค่ะ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คณะ เลขาธิการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังนะครับกระผมนายพิชยาตุลซองรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์นะครับท่านติดภารกิจสำคัญ ได้มอบหมายให้ผม มาเป็น ผู้ที่จะกล่าวต้อนรับและก็บรรยายสรุปข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดร้อยเอ็ดให้กับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตลอดจนแขกผู้มีเกียรติได้รับ ฟังนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดเองท่านก็ เข้าร่วมการประชุมผ่านระบบซูมนะครับกรณีที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีหรือท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีประเด็นที่อยากจะสอบถามท่านผู้ว่าโดยตรงนะครับท่านก็พร้อมที่จะตอบข้อซักถามของท่านรองนายกผ่านทางระบบซูมนะครับ เบื้องต้นผมขออนุญาตกล่าวบรรยายสรุปข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับทราบพอสังเขปนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ล้านไร่นะครับแบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบ อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตำบล สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้านมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิ้น สองร้อยสาม แห่งนะครับมีประชากรประมาณ หนึ่งล้านสองแสน คนเศษนะครับ ผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดหรือที่เราคุ้นเคยกันใน คำว่า จี พี พี นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่า แปดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับอยู่ลำดับที่เจ็ดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอยู่ลำดับที่สามสิบเจ็ดของประเทศ แบ่งเป็น ผลผลิตที่ได้จากภาคนอกการเกษตรนะครับเป็นหลักแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นภาคการเกษตรในเนื้อที่ ห้าจุดหนึ่ง ล้านไร่ผมจะชอบกราบเรียนท่านรองนายกตั้งแต่เช้าว่าประมาณ ห้าจุดสอง ล้านไร่นะครับเราจะแบ่งเนื้อที่ออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ห้าจุดสอง ล้านไร่ก็จะเป็นเนื้อที่ภาคการเกษตรก็คือการปลูกพืชผลทางการเกษตร สามจุดห้า ล้านไร่นะครับ สามจุดห้า ล้านไร่ก็แบ่งเป็นการปลูกข้าวหอมมะลิในเขตทั้งทุ่งกุลาร้องไห้แล้วก็นอกเขตทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย สองจุดเจ็ด ล้านไร่อีก สามแสน ไร่ก็จะเป็นการปลูกข้าวเหนียวนะครับแล้วก็อีก ห้าแสน ไร่ก็จะเป็นการปลูก อ้อย และก็มันสำปะหลังนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเราได้มีการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดภายใต้เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดในระยะ ยี่สิบ ปี ก็คือกำหนดเป้าว่าร้อยเอ็ดจะเป็นเมืองเศรษฐกิจมูลค่าสูงท่องเที่ยวสร้างสรรค์สังคมมีความสุข เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน มีเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือร้อยเอ็ดเมืองอารยเกษตรมูลค่าสูงท่องเที่ยว สร้างสรรค์วัฒนธรรมสร้างมูลค่าสังคมพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ โดยเราได้กำหนดมอตโต้ในการพัฒนาจังหวัดว่าเราจะเป็นเมืองแห่งความสุข เราจะมีการวัดความสุขไว้สี่ด้านนะครับ สุขด้านรายได้ สุขด้านสังคม สุขด้านสิ่งแวดล้อม และก็สุขด้านสุขภาพนะครับสำหรับเป้าหมายของการพัฒนาเราก็จะมีสองด้านก็คือผลผลิตภัณฑ์มวลรวมก็คือรายได้ต่อหัวต่อคนได้เพิ่มขึ้น แล้วก็คุณภาพชีวิตในด้านความสุขของพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับ ประเด็นในการพัฒนาเรามีอยู่ทั้งหมดห้าประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็จะเป็นการพัฒนาและส่งเสริมกระบวนการผลิตภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าภาคการเกษตรมูลค่าสูงสู่ความยั่งยืนครับ ประเด็นที่สองจะเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านเศรษฐกิจ สร้างสรรค์การท่องเที่ยวการค้าการลงทุนและการบริการ ประเด็นการพัฒนาที่สามจะเป็นการพัฒนาคนทุกช่วงวัยเพื่อลดปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ประเด็นการพัฒนาที่สี่เสริมสร้างความสมดุลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมกับการพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างยั่งยืน ประเด็นการพัฒนาที่ห้าก็คือการเสริมสร้างความมั่นคงภายในและยกระดับการบริหารจัดการภาครัฐให้มีสมรรถนะสูง การที่เราจะไปบรรลุเป้าหมายทั้งห้าประเด็นยุทธศาสตร์นี้ได้นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเรามีโครงการที่สำคัญที่จะตอบโจทย์ในห้าประเด็นที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเราอยู่ทั้งหมดสี่โครงการด้วยกันนะครับ โครงการที่หนึ่งก็คือโครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่สายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม งบประมาณ หกหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ กิโลเมตรนะครับ มีสถานีขนาดใหญ่อยู่หนึ่งแห่งก็คือที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด แล้วก็มีสถานีขนาดกลางที่อำเภอโพนทอง ขนาดเล็กอีกสามแห่งที่อำเภอเชียงขวัญโพชัยและอำเภอหนองพอก ระยะระยะเวลาสิ้นสุดของสัญญาวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ การก่อสร้างรถไฟรางคู่มีความก้าวหน้า สามสิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านเลขาธิการคณะกรรมการปปท.ได้มีการประชุมกับจังหวัดร้อยเอ็ดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามถึงปัญหาอุปสรรคของความล่าช้าของการก่อสร้างรถไฟรางคู่นะครับถ้าโดยสรุปในภาพรวมหน่วยงานที่ชี้แจงในวันนั้นก็จะมีหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงคมนาคม สำนักงานที่ดินธนารักษ์สปก.นะครับ แล้วก็สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัญหาหลักตอนนี้ก็คือเรื่องของการเวนคืนที่ดินและการจ่ายเงินชดเชยนะครับ ที่การรถไฟยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเต็มจำนวน ทำให้การจ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องที่ถูกเวนคืนที่ดินเนี่ยยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ก็เลยทำให้โครงการมีความล่าช้า แต่ถ้าดูในภาพรวมจังหวัดร้อยเอ็ดถือว่ามีความก้าวหน้ามากที่สุดนะครับ สามสิบเอ็ดจุด สามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โครงการที่สองที่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ระหว่างการดำเนินการก็คือ การ พัฒนาเศรษฐกิจมูลค่าสูงเพิ่มศักยภาพของท่าอากาศยานร้อยเอ็ดตอนนี้เครื่องบินขนาดใหญ่ไม่สามารถลงที่ท่าอากาศยานร้อยเอ็ดได้นะครับเนื่องจากว่าเส้นทางการวิ่งของเราตอนนี้อยู่ประมาณสัก สอง สองพันหนึ่งร้อยนะครับ สองพันสองร้อย นะครับเราต้องการขยาย ทางวิ่งให้ได้ สองพันห้าร้อย เพื่อรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่นะครับตอนนี้จำนวน เที่ยวบินของเราเฉลี่ยแต่ละปีประมาณสัก สองพัน กว่าเที่ยวมีผู้โดยสารประมาณ สามแสนสี่หมื่น คนก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้งบประมาณในการที่จะศึกษานะครับความเป็นไปได้และก็ผลกระทบด้านต่างๆนะครับถ้าสามารถขยายเส้นทางการวิ่งได้ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาด้านการค้าการลงทุนของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างมากนะครับโครงการที่สามนะครับก็เป็นโครงการที่จะ เพิ่มขีดความสามารถด้านการคมนาคมขนส่ง เป็นการก่อสร้างทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามตัดกับเส้นทางหลวงหมายเลขสาม สองสามสองแยกโนนเมืองนะครับงบประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านบาทเส้นนี้จะอยู่ตรงแยกโรบินสันนะครับในช่วงเช้าท่านรัฐมนตรีน่าจะไม่ได้ผ่านเส้นนั้นท่านมาทางเส้นกาฬสินธุ์นะครับแต่เส้นนี้มาจากจังหวัดมหาสารคามจะเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์ก็จะเป็นสี่แยกใหญ่ข้างโรบินสันร้อยเอ็ดปัญหาที่เราพบก็คือในช่วงเทศกาลหรือช่วงที่ การจราจรเร่งด่วนก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดเส้นนี้สามารถแยกออกไปทั้งกาฬสินธุ์นะครับยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษก็จะเป็นเส้นหลักที่เราต้องการที่จะแก้ปัญหาทั้งเรื่องของเส้นทางการจราจรแล้วก็รถขนาดใหญ่ที่เป็นรถบรรทุกสามารถโฟลว์ออกไปยังจังหวัดข้างเคียงได้นะครับก็ อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับตอนนี้มีการมีปัญหาอยู่นิดเดียวก็คือความสูงของทางลอดของอุโมงค์เราเข้าที่ประชุมกลอจังหวัดเนื่องจากว่าในแบบเนี่ยสูงประมาณสัก สามจุด หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับในแบบศูนย์ หนึ่งจุดห้า เมตรแต่ว่าที่เราประชุมกันเราต้องการขยายให้เป็น สามจุดห้า เมตรเพื่อให้รถใหญ่สามารถลอดอุโมงค์ได้นะครับอีกโครงการหนึ่งจะเป็นการโครงการยกระดับ อของจังหวัดนะครับเป็นโครงการยกระดับในเรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีประเพณีวัฒนธรรมด้านการท่องเที่ยวอยู่หลายประเพณีวัฒนธรรมนะครับที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นงานมหกรรมข้าวหอมมะลิโลกนะครับการจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญพเวทนะครับแล้วก็งานมหกรรมบุญบั้งไฟซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีจิราพร สินธุไพรจริงๆบุญบั้งไฟของพนมไพรนี่ใหญ่เทียบเท่าของยโสธรนะครับเพียงแต่ว่ายโสธรนั้นอาอาจจะติดตลาดติดหูพี่น้องประชาชนแต่กระบวนการจัดงานกิจกรรมจำนวนคนหรือการจุดบั้งไฟของพนมไพรก็ไม่แพ้จังหวัดยโสธรวันนั้นเราก็จะผลักดันโครงการเหล่านี้ที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดนะครับให้เข้าสู่โครงการซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีก็จะบรรจุแผนงานโครงการเข้าในปีงบประมาณเจ็ดสิบนะครับ ในโอกาสต่อไปผมจะขออนุญาตให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้นำเสนอรายละเอียดโครงการที่จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อที่จะผลักดันให้การจัดทำวิสัยทัศน์ของจังหวัดบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับหน่วยงานแรกก็จะเป็นแขวงทางหลวงร้อยเอ็ด นะครับตามด้วยท่าอากาศยานร้อยเอ็ดนะครับ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดและก็สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดขอเรียนเชิญครับ ขออนุญาตให้คลังจังหวัดร้อยเอ็ดรายงานสภาพ ผลการเบิกจ่ายงบประมาณก่อนนะครับท่านครับก่อนที่ท่านจะให้งบจังหวัดร้อยเอ็ดขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะดิฉันนางสาวกุหลาบหาวิเชียรค่ะแทนท่านคลังจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตัวหนึ่งที่จะเป็นมาตรการในการช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจนะคะก็คือในเรื่องของการเร่งรัดเบิกจ่ายค่ะซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเนี้ยก็ได้รับงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยในภาพรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทเศษนะคะซึ่งในจำนวนนี้ก็เป็นงบประจำ หกพันสี่ร้อย ล้านบาทเศษงบลงทุน ห้าพันสามร้อย ล้านบาทเศษนะคะในเรื่องของการเบิกจ่ายนั้นเนี่ยงบลงทุนก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเศษนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นในเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ตามเป้าหมายเนี่ยก็รัฐมนตรีก็ได้มีการให้เร่งรัดเบิกจ่ายอยู่ที่ร้อยละแปดสิบนะคะในส่วนของไตรมาสที่สี่ค่ะซึ่งณตอนนี้ ทางสำนักงานคลังจังหวัดเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการเร่งรัดเบิกจ่ายในตรงนี้เพื่อที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายภาครัฐอย่างอย่างกว้างขวางนะคะก็คาดว่าในสิ้นปีงบประมาณนะคะก็จะอาจจะต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่ร้อยละแปดสิบนะคะแต่อย่างน้อยก็คืออยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะซึ่งจากกระบวนการทั้งหมดนี้ค่ะก็มีในเรื่องของการเร่งรัดที่จะให้ได้เป็นไปตามเป้าหมายก็คือมีการติดตามในส่วนของส่วนราชการหรือโครงการที่มีติดปัญหาอุปสรรคนะคะซึ่งเราเองเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ในการรับทราบปัญหาและก็ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็มีการในเรื่องเร่งรัดขอให้มีการเบิกจ่ายและก็ใช้จ่ายให้เป็นไปตามที่กำหนดภายในสิ้นปีงบประมาณนี้นะคะเพื่อให้เม็ดเงินเนี่ยลงสู่ระบบเศรษฐกิจให้มากที่สุดค่ะนอกจากนั้นแล้วก็ยังคงมีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีหกเจ็ดเนี่ยค่ะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะคะซึ่งรวมกับภาพรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านแล้วเนี่ยก็จะมีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะในตรงนี้เราก็พยายามผลักดันนะคะในเรื่องของปัญหานะคะที่ส่งผลต่อในเรื่องของการเร่งรัดเบิกจ่ายเนี่ยจากสภาพปัญหาที่เจอก็จะเป็นในเรื่องของผู้รับจ้างนะคะที่มีการรับงานหลายที่นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ย จากที่สำรวจเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเกิดจากปัญหาอุปสรรคของในเรื่องของระเบียบ ของทางราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นระเบียบพัสดุหรือ ระเบียบจัดซื้อจัดจ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มองว่า ระเบียบตรงนี้ก็มีการติดตามปัญหาอยู่ว่าติดปัญหาอุปสรรคในตรงส่วนไหนบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังมีเรื่องของการให้ความรู้และความเข้าใจกับหน่วยงานราชการนะคะซึ่งให้ปฏิบัติตามกระบวนการต่างๆอย่างถูกต้องตามกระบวนการค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้การเบิกจ่ายเกิดความล่าช้าค่ะกราบเรียนท่านเพื่อโปรดทราบค่ะ
เราค่อยไปทีละอันดีไหมครับ ผมผมขออย่างนี้นะครับเพื่อทำความเข้าใจก่อน <coughs> ผมอ่านเร็วๆนะครับส่วนที่ท่านรองผู้ว่าได้ได้กรุณาชี้แจงเนี่ย ผมอย่างนี้ผมผมดูแล วิธีดูนะเวลาผมคิดเนี่ยครับเป็นอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรครับเรื่องงบประมาณท่านมีอยู่แล้วหกแปดท่านมาแล้วหกเจ็ดการเหลื่อมปีเบิกเดี๋ยวหกเก้ากำลังตั้งอยู่อันนี้เราไว้เรื่องหนึ่ง มาดูทิศทางไกลๆของจังหวัดท่านก่อน วันนี้ท่านมีพื้นที่ประมาณห้าล้านไร่ ท่านมีคนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคน เนื้อที่ที่ใช้ปลูกข้าวเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมอื่นๆแล้วก็น่าจะสัก แปดสิบ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แปลว่าท่านใช้ในเชิงของพื้นที่เนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ในเชิงของหัวคนเนี่ยผมได้ยินคร่าวๆนะครับถ้าเหมือนจังหวัดอื่นก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือคน หนึ่งจุดสาม ล้านคนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคน หนึ่งจุดสาม เนี่ยทำเกษตรกรรมอ้าวมาดูผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่ท่านได้มาเนี่ยนะครับตัวเลขเป็นอย่างนี้ครับส่วนที่เกี่ยวเกษตรกรรมเนี่ยท่านได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาเรียก ยี่สิบ แล้วกันง่ายๆอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่เกี่ยวเกษตรกรรมแปลว่าอะไรครับท่านใช้คนตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของในจังหวัด เพื่อให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความร่ำรวย ท่านใช้พื้นที่ตั้งเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเพื่อมาทำเกษตรกรรมเพื่อได้ความรวย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องแปลได้สองอย่างนะครับ แปลว่าไอ้เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เกษตรกรรมถ้าทำดีเกินไปจนทำให้ตัวนี้เปอร์เซ็นต์เหลือน้อยถ้าไม่ใช่ใช่ผมคิดว่าไม่ใช่แปลว่าเกษตรกรรมเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต่ำกว่าที่ควรเป็น เรายอมรับไหม ทั้งในเชิงของพื้นที่ทั้งในเชิงของต่อหัวคนเนี่ยมันเป็นแปลว่าสิ่งที่จะต้องปรับปรุงจริงๆคือเกษตรกรรมเราก็มาถามว่าเอ๊ะแล้วประเทศเราจะปรับปรุงเกษตรกรรมไหมเราอยู่ในอีสานเราจะไปเกษตรกรรมไหมผมก็ขอเรียนนะครับประเทศไทยเนี่ยอยู่ในละติจูดที่ประมาณเจ็ดถึงยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับเราอยู่ในเขตร้อนชื้นเราเป็นพื้นที่ราบเพราะนั้นจริงๆแล้วเป็นเกษตรกรรมนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะกลัวสินค้าจีนไหลมาไทยแต่จริงๆแล้วถ้าท่านดูให้ดีนะครับจีนเนี่ยซื้อสินค้าเกษตรกรรมจาก อเมริกาเยอะแล้วก็จากบราซิลเยอะแปลว่าอะไรครับแปลว่าในเชิงของเขาขายสินค้าอุตสาหกรรมได้แต่ในเชิงของเกษตรกรรมเนี่ยผมคิดว่าจีนเนี่ยต้องการสินค้าเกษตรกรรมเยอะแน่นอนแต่เพียงแต่สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาจะเป็นคนฉลาดครับเขาจะต้องการที่เป็นวัตถุดิบแล้วไปแปรรูปแล้วกลับมาขายอีกรอบหนึ่งแปลว่าเรายังมีความสามารถที่จะขายขั้นที่หนึ่งคือขายวัตถุดิบขั้นที่สองไปร่วมแปรรูปกับเขาหรือชวนเขามาแปรรูป ก็แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเกษตรกรรมเนี่ยมันคือโอกาสของเรา เพราะว่าจีนไม่พอทำไมถึงจีนไม่พอผมคิดง่ายๆท่านนะครับท่านมาลองนั่งดูดีเพื่อยืนยันคำถามที่สอง คือจีนเนี่ยมีคน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเรามีประมาณหกสิบกว่าล้านคนเอาเรียกเจ็ดสิบแล้วกันไม่ถึงดีเขามีคนมากกว่าเรายี่สิบเท่าพื้นที่เรา ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตร หรือสามร้อยสามสิบล้านไร่เนี่ยเขามีเก้าล้านกว่าเขาใหญ่กว่าเราสิบแปดเท่า หรือเกือบยี่สิบเท่าเอางี้ดีกว่าแสดงว่าในเชิงของพื้นที่เขาแล้วเนี่ยเขามีคนมากกว่าเรายี่สิบเท่าพื้นที่ก็ใหญ่กว่าเราเกือบยี่สิบเท่าแปลว่าพื้นที่ต่อหัวต่อคนเนี่ยใกล้เคียงกับคนไทยแต่ไม่ใช่ เพราะพื้นที่ที่เขามีได้ใหญ่นั้นเนี่ยมันเป็นภาษาที่ว่าพื้นที่ที่ใช้ได้เนี่ย ไม่ถึงแค่นั้น แผ่นดินจีนเนี่ยถ้าแยกแล้วประมาณหนึ่งในสามเนี่ยนะครับเพาะปลูกไม่ขึ้นตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นอะไรบางทีฝนไม่ตกแปลว่าอะไรครับมันเป็นการยืนยันว่าพื้นที่เพาะปลูกมันน้อย เหลือแค่สองในสามเองของที่ควรเป็นนี่ดูสองในสามต่อไป ท่านจะดูครับถ้าท่านดูว่ารูปในติดข้างฝาบ้านเราเนี่ยจะเป็นท้องนาภูเขาเตี้ยๆและอาจจะมีพระจันทร์พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาหน่อยนึงมีต้นตาลโผล่มาสองต้น แต่ท่านไปดูเมืองจีนเนี่ยรูปเขาจะเป็นภูเขาอะไรครับ สูงเสียดชันนะแปลว่าในสองในสามที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ใช่พื้นที่ราบดังนั้นการเพาะปลูกไม่ใช่ง่ายดังนั้นส่วนที่เพาะปลูกได้น่าจะเหลือสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแปลว่าเขามีพื้นที่เพาะปลูกต่อหัวต่อคนแค่ สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทย พื้นที่เขาน้อยนะแต่เผอิญเขาเก่งนะครับเขาจึงนำเข้าไม่เยอะ แต่ความเก่งมันก็มีจุดจำกัดของมันนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอย่างนี้ครับได้ข้อสรุปว่าเราควรจะต้องทำให้สินค้าอุตสาหกรรมเราเนี่ยไปแมทกับจีนให้ได้ เพราะเราซื้อไอ้สิ่งที่เขาผลิตเสร็จแล้วกลับมาที่เราเนี่ยเราสู้เขาไม่ไหวเพราะเขาเก่งกว่าเอาละนี่ข้อที่หนึ่งเพื่อจะตอบยืนยันว่าภาคเกษตรกรรมคือใช่ไหมของประเทศไทยคือใช่แต่ที่เรายังไม่ใช่และยังเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกจังหวัด เพราะหนึ่งเราสู้ไม่ได้ในเรื่องขีดความสามารถสู้ไม่ได้สองเรื่องครับผมได้เรียนแล้วสู้ไม่ได้ก็คือว่าผลผลิตต่อไร่น้อย จึงทำให้ ต้นทุนต่อกิโลหรือต่อตัน สูง เมื่อสู้ไม่ได้ก็ขายไม่ได้ มันมันคำตอบเมื่อขายไม่ได้ เศรษฐกิจก็เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงครับ มันคำตอบมันชัดเจนทีนี้ก็มาถามว่าแล้วทำไมต้นทุนมันสูงทั้งที่เป็นพื้นที่ราบเพราะเพราะอย่างนี้แหละครับ พื้นที่ที่ไหนเยอะเกินไปก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญครับก็ทำกันไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนที่มีที่เล็กๆเนี่ยเขาจะเต็มที่เลยดังนั้นเนี่ยแปลว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกี่เรื่องครับเรื่องต้นทุนสูงก็ท่านก็คงรู้แล้วครับหนึ่งเราทำแปลงเล็กไป เรามีเรามี สหกรณ์แต่เราไม่ได้ทำงานแบบสหกรณ์เราใช้สหกรณ์เป็นที่กู้เงิน เราไม่ใช้สหกรณ์เป็นที่ที่ทำงานรวมหัวกันเพื่อผลิตและก็ส่งต่อตลาดนะนี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะครับเรามีพื้นที่เมื่อเยอะแล้วเนี่ยเรา ทำลายคุณภาพดินของเรามาตลอดอายุเวลา หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ถ้าท่านรู้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าท่านไปดูสีเดิมๆเนี่ยการปลูกข้าวในประเทศไทยเนี่ยต่อไร่ต่อตันเนี่ยถัวเฉลี่ยไม่ใช่ สามร้อยแปดสิบ กิโลต่อไร่แล้วครับ แน่นอนท่านอาจจะบอกว่าบางที่นะหกร้อย เจ็ดร้อยใช่ แต่ถัวเฉลี่ยแล้ว สามร้อยแปดสิบ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สมัยก่อนมันเยอะกว่านี้เยอะ อย่างน้อยเท่าตัวนะเกือบ
นายพิชัย ชุนหวชิระและก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรที่
เกือบหนึ่งตันเพราะดินมันดีไงครับ แต่วันนี้ดินเนี่ยถ้าใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเราเรียกอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันก็หายไป
ได้ประชุมร่วมกับส่วนราชการและก็เอกชนประเด็นการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็ท่านก็รับฟังแล้วก็แนะนำ
มันก็ไม่มีรากมันก็ไม่มีดินให้เกาะ มากครับเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยมันจะเปลืองและหายด้วย
ในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแนวทางในการพัฒนาค่ะ
ดังนั้นปุ๋ยก็ใช้เยอะไม่ได้คืน แล้วดินก็ค่อยๆหายไปเพราะถ้าไม่มีปุ๋ยธรรมชาติมาช่วยเลยนอกจากปุ๋ยเคมีนี่คือข้อที่สองข้อสาม
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามภารกิจของ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็ท่านรัฐมนตรีนะคะถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่จะมีการผลักดันให้จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสามารถที่จะเติบโตไปได้อย่างดีมากเลยค่ะ
พันธุ์ท่านเนี่ยไม่ค่อยได้มีการพัฒนาจริงจังว่าควรจะพันธุ์อะไร ข้อที่สี่ท่านไม่ได้ทำโดยการใช้ อุปกรณ์ร่วมกันอันนี้คือสิ่งที่จะต้องทำงานร่วมกันถ้าเราใช้จังหวัดเราแล้วเราเข้าใจกัน
วันนี้นะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
สตาร์ทอัพของเราอย่างนี้เป็นตัว